ลูกเลียดเข้าซองตรงๆ มาเริ่มทีละอย่างเลย เริ่ม
ดูนะลูก
แปะมาอึ๊บ พยายามรับบอลทันทีเดียวเลยอึ๊บ ค้างเลยแล้วโน้มตัวมาหน้ากดเลยอึ๊บ
ได้ไหมพี่ไอพี่
โอเค แล้วต่อไป เป็นเข้าซอง เข้าซอง ยื่นมือปึ๊บ
ครับเตะขาเตะ
ดูด้วยไม่ต้องยกขึ้นมา ตอนรับยื่นมือปึ๊บ เงี้ยก้มไปรับเลยไม่ใช่แบบนี้ไม่ใช่ แล้วก็ขึ้นมาอย่างนี้ อึ๊บยื่นมือ ให้เข้าหน้าอกเลย
ได้ไหมลูก
แล้วก็ต่อไป รับเหมือนเดิมอึ๊บ
ดูลูกดู
ยื่นรับ กดลงพื้น
อันนี้ล้มลูก
ยื่นรับ กดลงพื้น
รับก่อนนะครับรับให้มันอยู่กับตัวก่อน
โอเค แล้วก็ต่อไป พยายาม ก้าว อึ๊บก้าว ปึ้ง ซ้ายขวาเลย อึ๊บ อึ๊บ กดลงพื้นเหมือนเดิม แล้วก็ เข้าซองเหมือนกันอึ๊บที่นอนมา อึ๊บ
เราซองไม่ล้มนะนี่ไม่ล้มนะลูก
อึ๊บ ยื่นมือเหมือนเดิม ต่อไปล้ม อึ๊บก้าวล้ม วิ่ง ก้าว ล้มไปเลย อึ๊บ ล้มไปเลย โอเค แล้วต่อไปก็เป็นยืน